มาตรา 1 ส่วนที่ 2 มาตรา 1 ในประมวลกฎหมายนี้ การรังวัดหมายความว่าการรังวัดปักเขตและทำเขตจดหรือคำนวณรังวัด เพื่อให้ทราบที่ตั้งแนวเขตที่ดินหรือทราบที่ตั้งและเนื้อที่ของที่ดิน ทบวงการเมืองหมายความว่าอนุ 1 ราชการส่วนกลางราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นอนุ 2 หน่วยงานอื่นของรัฐที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ คณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติ พนักงานเจ้าหน้าที่หมายความว่า เจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติตามประมวลกฎหมายนี้และพนักงานอื่นที่รัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายนี้ อธิบดี หมายความว่าอธิบดีกรมที่ดิน รัฐมนตรีหมายความว่ารัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน และตามประมวลกฎหมายนี้